สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องนักฟุตบอลคนหนึ่ง พรสวรรค์สูงมาก แต่เหมือนโชคชะตาไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ เขาคือมาร์โก้ รอยส์ครับ ที่หลายคนอาจจะเรียกว่าเจ้าชายผู้ไร้มงกุฎของฟุตบอลเยอรมัน เป้าหมายเราวันนี้ก็คือ อยากจะมาสำรวจกันครับว่าอะไรที่ทำให้เรื่องของเขาเนี่ยมันทั้งน่าจำแล้วก็เอ่อแตกต่างจากคนอื่น แม้ว่าจะไม่ได้แชมป์เยอะอย่างที่เอ่ออย่างที่พรสวรรค์เขาน่าจะพาไปถึงได้นะครับ เริ่มต้นที่ดอร์ทมุนด์เลย เมืองเกิดเขาเลย ฝันอยากเล่นในทีมนี้ตั้งแต่เด็กๆเลย แต่ปรากฏว่าตอนอายุ สิบเจ็ด นะครับสโมสรปฏิเสธ บอกว่าตัวเล็กไป โอ้โห ตอนนั้นคงจะปวดน่าดู แต่มันก็กลายเป็นแรงผลักดันนะ ให้เขาแบบต้องออกไปพิสูจน์ตัวเอง ต้องไปเริ่มกับสโมสรเล็กๆ ก่อน ก่อนจะไปดังเปรี้ยงปร้างที่โบรุสเซียมึนเชนกลัดบัค
ใช่ค่ะ จุดนั้นสำคัญมากเลยคือที่กลัดบัคนี่แหละ ที่ทำให้ทุกคนเห็นแววของรอยส์แบบชัดๆเลย ทั้งเร็ว ทั้งคล่อง ทักษะดี ยิงประตูก็คม กลายเป็นนักเตะที่เอ่อฮอตที่สุดในบุนเดสลีกาไปเลยช่วงนั้น จนปี สองพันสิบสอง ในที่สุดดอร์ทมุนด์สโมสรในฝันเขานั่นแหละ ก็ต้องไปดึงตัวกลับมา เหมือนกลับมาเติมเต็มความฝันวัยเด็กเลยนะคะ แล้วเขาก็กลายเป็นกำลังหลักจริง ๆ ในยุคของเยอร์เกนคล็อปพาทีมได้แชมป์ ดี เอฟ แอล Super Cup แล้วก็เข้าชิงแชมเปี้ยนส์ลีกด้วย กลายเป็นขวัญใจแฟนบอลไปเลยค่ะตอนนั้น
อืม ครับ แต่เหมือนมีเอ่อคำสาปหรืออะไรตามติดตัวเขาก็ไม่รู้นะครับ โดยเฉพาะเรื่องเจ็บเนี่ย มันมาผิดเวลาตลอด อย่างฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ ก่อนแข่งไม่กี่วันเอง เจ็บข้อเท้าหนักเลย เกมอุ่นเครื่องนัดสุดท้าย อดไปเลย อดไปบราซิล สุดท้ายเยอรมนีเป็นแชมป์ร่วงไงครับ ภาพเพื่อนร่วมทีมชูเสื้อเขาในสนามนั่นแบบ มันก็สวยงามนะ แต่มันคงแบบเจ็บปวดลึกๆสำหรับรอยส์มากๆเลย
ใช่ค่ะ แล้วไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะคะ
มันมีอีก
ใช่ใช่ยูโร สองพันสิบหก ก็เจ็บขาหนีบอดไปอีก ยูโร สองพันยี่สิบ ล่าสุดนี้ก็ถอนตัวไปเองบอกว่าสภาพร่างกายไม่พร้อม
อืม
แต่สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ท่ามกลางความโชคร้ายพวกนี้ค่ะ คือความภักดีของเขาที่มีต่อดอร์ทมุนด์น่ะมันมั่นคงมาก คือในขณะที่เพื่อนร่วมทีมเก่ง ๆ อย่างเกิร์ตเซอร์ หรือเลวันดอฟสกี้เนี่ยเขาก็ย้ายไปบาเยิร์นมิวนิกกันหมด ไปกวาดแชมป์กวาดความสำเร็จกันเยอะแยะเลย แต่รอยส์เนี่ยกลับปฏิเสธข้อเสนอจากทีมใหญ่ ๆ ทั่วยุโรปเลยนะคะ เลือกอยู่กับดอร์ทมุนด์สโมสรที่เขารัก
ครับ ตรงนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะ ในมุมอาชีพ อายุงานนักบอลมันสั้น การอยู่กับที่เดิมตลอดเนี่ย มันจะถูกมองว่าแบบไม่ทะเยอทะยานไว้เปล่า เพราะมันก็ต้องแลกกับโอกาสความสำเร็จที่อาจจะน้อยลงไป
เป็นมุมที่น่าคิดมากค่ะ เพราะถ้าเทียบกันจริง ๆ กับเพื่อนเก่าที่ย้ายไป ถ้วยรางวัลใหญ่ ๆ ในมือรอยส์มันน้อยกว่าจริง ๆ แหละค่ะ เกียรติประวัติหลักๆ ก็คือ ดี เอฟ บี Pokal ซึ่งแน่นอนมันก็เทียบไม่ได้กับบุนเดสลีกาหรือแชมเปี้ยนส์ลีกที่เขาอาจจะมีโอกาสได้ถ้าเขาย้ายทีมอะนะคะ นี่คือราคาที่เขาเลือกจ่ายเพื่อความภักดีนั้น
เราก็มาถึงฉากที่ผมว่ามันบีบหัวใจสุดๆ เลยนะ ฤดูกาล สองพันยี่สิบ สอง ยี่สิบสาม ดอร์ทมุนด์มีโอกาสคว้าแชมป์ลีกครั้งแรกในรอบ สิบเอ็ด ปีเลยนะครับ นัดสุดท้ายเนี่ยขอแค่ชนะในบ้านตัวเองแท้ๆ แต่กลับทำได้แค่เสมอ เสียแชมป์ให้บาเยิร์นไปแบบเจ็บปวดที่สุด
โอ้โห ใช่ค่ะ
ภาพรอยส์นั่งน้ำตาซึมกลางสนามนั่นแบบโหมันสะเทือนใจมาก ก่อนที่เขาจะประกาศอำลาทีมหลังจบฤดูกาลนั้น ปิดฉาก สิบสอง ปีกับสโมสรไป
อืม บรรยากาศตอนนั้นมันทั้งสวยงามทั้งเศร้านานะคะ แฟนบอลทั้งสนามยืนปรบมือให้เขา เรื่องของรอยส์เนี่ยมันเลยไม่ใช่แค่เรื่องนักบอลพรสวรรค์สูงที่โชคร้ายอย่างเดียว แต่มันสะท้อนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับฟุตบอลสมัยใหม่เหมือนกันนะคะ คือความขัดแย้งระหว่างเอ่อความต้องการความสำเร็จถ้วยรางวัลกับ กับเรื่องของความภักดีต่อสโมสรเดียว ซึ่งอาจจะดูหาได้ยากขึ้นเรื่อยๆ เส้นทางของเขามันเหมือนเป็นกรณีศึกษาเลยว่า ความภักดีเนี่ยมันมีต้นทุนนะ โดยเฉพาะในยุคที่แบบการย้ายทีม การนับถ้วยรางวัลมันดูสำคัญมากๆ ชื่อของเขาอาจจะถูกจำในฐานะสัญลักษณ์ของความภักดี และก็โชคร้ายมากกว่าตำนานที่แบบเต็มไปด้วยถ้วยรางวัลอย่างที่พรสวรรค์เขาน่าจะทำได้
ครับ ก็น่าคิดต่อจริง ๆ นะครับว่าไอ้ความภักดีมาก ๆ ต่อที่ที่หนึ่งเนี่ย แม้ว่ามันจะหมายถึงการพลาดความสำเร็จส่วนตัวที่อาจจะรออยู่ที่อื่น ที่มันยิ่งใหญ่กว่า สุดท้ายแล้วมันคุ้มค่ากับราคาที่ต้องจ่ายไปจริง ๆ หรือเปล่า นี่ก็เป็นคำถามที่เรื่องราวของมาร์โก้ รอยส์ทิ้งไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับ